การเตรียมตัวล่วงหน้านั้นสำคัญแค่ไหนนะคะ จริงๆแล้วการเตรียมตัวล่วงหน้าถือว่าเป็นกระบวนการที่สำคัญมากต่อการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ รวมถึงการไปสัมภาษณ์งานของคุณด้วยนะคะ ถ้าคุณให้คุณค่ากับการสัมภาษณ์งาน มองว่ามันคือเรื่องสำคัญในชีวิตนะคะ การเตรียมตัวล่วงหน้าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการไปสัมภาษณ์งานนะคะ ขนาดฝั่งฝรั่งนะคะเขายังมีสำนวนว่า well begun is half done นะคะ ก็คือถ้าคุณเริ่มต้นดีหรือว่าเตรียมตัวดีเนี่ย เหมือนกับว่าคุณประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนฝั่งญี่ปุ่นเองนะคะ เขาก็มีสำนวนพูดว่า 段取り8分仕事2分นะคะ ก็คือถ้าเราแบ่งงานเป็น 10 ส่วนนะคะ การ段取りหรือว่าการเตรียมตัวล่วงหน้าเนี่ยคิดว่าเป็น 8 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือ 80% ของทั้งหมดนะคะ ส่วนการลงมือทำจริงๆนะคะ หรือว่ากระบวนการทำงานจริงๆเนี่ยมีแค่ 2 ส่วนหรือว่าแค่ 20% เท่านั้นเอง เห็นไหมคะว่าแต่ละชาติแต่ละภาษายังมีสำนวนหรือว่า quote เท่ๆที่พูดถึงการให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเตรียมพร้อมนั่นเองนะคะสำหรับภาษาไทยเองนะคะ เราก็มีสำนวนที่เราพูดกันยังจนชินนะคะ ก็คือคำว่าเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง หรือว่าการเตรียมตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณต้องการไปสัมภาษณ์งานเพื่อให้ได้งานนะคะ กระบวนการเตรียมตัวล่วงหน้าของคุณสำคัญที่สุดค่ะ แล้วเรามาเรียนรู้วิธีการเตรียมตัวล่วงหน้าในการสัมภาษณ์งานร่วมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกับสัมภาษณ์งานบริษัทญี่ปุ่นอย่างไรให้ได้งานนะคะสำหรับใครที่เล็งบริษัทญี่ปุ่นไว้นะคะกำลังมีแผนจะไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทญี่ปุ่นนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย มาตาเน ขอให้โชคดีในการสัมภาษณ์งานนะคะ